สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ หลายๆท่านซื้อผลไม้มานะครับ ก็เอาผลไม้ออกมานะครับ แล้วก็โฟมที่ห่อผลไม้มานะครับ หลายท่านก็เอาทิ้งนะครับ ทิ้งใส่ถังขยะนะครับ ก็จะเป็นการ ลำบากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับสำหรับ ใครที่จะเอาไปทำลายครับ ก็ผ่าน กระบวนการนะครับ เยอะแยะหลายอย่างนะครับ เพราะโฟมครับจะเป็นมลพิษนะครับ เราอย่าไปทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก อย่างหนึ่งนะครับ ที่ คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปแล้วครับว่า ประโยชน์นะครับก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำกับ ทุกๆท่านนะครับ ครับก็คือนะครับ ครกนะครับ เวลาเราทำการตำนะครับ ก็จะ เสียงดังนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะนำ โฟมห่อผลไม้นะครับ มาลองที่ ใต้ ครกของเรานะครับ เวลาเราทำกับข้าวนะครับ เสียง การ ตีพริกหรือตำพริกเราก็จะไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ ถ้าปกตินะครับ เราไม่ลองก็จะดังปกปังปกปังนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าอ่ะช่วยลดเสียงได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประโยชน์นะครับ ก็มีนะครับ หลายอย่างนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นำมาใช้ประโยชน์ ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ